พาเด็กมาสวนสัตว์ Ueno ซู ห้องไม่ควรจะเข้าเกิน8 คน
สนุกมากๆเลยทริปนี้
เฮีย ตลกว่ะโคตรปลอมเลยนะ เฮีย
เหนื่อยด้วย เหนื่อยปวดขาของจริงนี่คือเหนื่อยปวดขา
ที่นี่ปลอมปลอม
แต่สนุกไง นะครับ
เช้านี้เราเก็บกระเป๋าเตรียมตัวเดินทางแล้วครับ แต่ก็ขอไปเดินเล่นกันอีกสักหน่อยก่อนกลับ เริ่มด้วยการนั่งรถไฟจากสถานีตั้งของโรงแรมเรา กลับมาที่สถานี Ueno ซื้อตั๋วรถไฟไปสนามบินนาริตะกันในตอนเย็น เมื่อซื้อตั๋วเสร็จแล้วเดินขึ้นมาที่สถานี Ueno อีกครั้ง ด้านข้างก็จะมีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ให้เราเข้าไปเดินเล่นกันนั่นก็คือ ueno park
มั่ว
สำหรับสวนอุเอโนะคือสวนสาธารณะแห่งแรกของญี่ปุ่นที่ขึ้นทะเบียนโดยรัฐบาลในปี 1873 ในเขตไทโต จังหวัดโตเกียว ภายในสวนนั้นกว้างถึง 500,000 ตารางเมตร ด้านในก็จะมีทั้งสวนสัตว์ สระน้ำ พิพิธภัณฑ์ วัด ศาลเจ้า พระใหญ่อุเอโนะไดบุสึ สตาร์บัคและคาเฟ่ รวมถึงพิพิธภัณฑ์และอื่นๆ เอาเป็นว่าเยอะครับ เล่าคงไม่หมด และที่ขึ้นชื่ออีกอย่างนั้นก็คือจุดชมซากุระนั่นเอง
เริ่มสูง แต่ยัง
ซึ่งตอนที่พวกเราไป
นี่สวน Ueno
ก็เป็นต้นเดือนมีนาคม ดอกซากุระกำลังตูมน่าเสียดายสุดๆไปเลย
ดอกยังไม่บาน
ยังไงแล้วถ้าเพื่อนๆมาแล้วขอให้แวะมานะครับบรรยากาศดีมากๆเลยทีเดียว
เด็กคนนี้ชี้อะไร ลูกก็พวงมาลัย นี่เด็ก กูนึกไม่ทันเลยอากาศเย็นเฮ้ยนกบินนกบิน มา ถ่ายข้างใน ฮะเห็นปะ พาเด็กมาสวน ซากุระ
อิบิสุ
浪花節だね、まったく。
浜の
昔の女が
มาต่อกันที่ย่านเอบิสุครับ เรานั่งรถไฟที่สถานี ueno park จะใช้รถไฟสายยามาโนเตะตัวย่อ JY กรอบสีเขียว นั่งจากสถานี Ueno ราง JY05 ไปลงสถานีเอบิสุ JY21 ในราคา 210 เยน ระยะเวลาในการเดินทาง 45 นาที เพื่อมากินเบอร์เกอร์กันครับ
เฮ้ยทำไมลอสันนี่สีแดงอะ Natural Lawson นะ แปลว่าอะไรนะ แปลว่า แบบพลัสเงี้ยเหรอ อีกไกลไหมครับไอ้ร้านอะไรเบอร์เกอร์ของเราในวันนี้ครับ
ไม่ไกลหรอกเดินอีก เขาบอกว่า
2 กิโล
เบอร์เกอร์เนี้ยอร่อย
ได้
แต่ผมว่าอร่อยไป
ก็ดูรีวิวอันเดียวกันมาด้วยกันนี่แหละ
ถึงแล้วร้านเบอร์เกอร์ของเรา Henry Burger ย่านไดคันยามะ ร้านเล็กๆข้างถนนแต่รสชาติระดับโลก ยิ่งไปกว่านั้นร้านนี้ได้คนไทยอย่างคุณต๊อบสาหร่ายเถ้าแก่น้อยของเราไปร่วมทุนกับเชฟเฮนรี่ซังทำร้านจนติดอันดับที่10ของโลกเลยทีเดียว อร่อยจริงๆครับสำหรับสายเนื้ออย่างเรา หมูก็มีนะ ยังไงก็ขอให้ติดท็อป 10 ไวๆนะครับคุณต๊อบและเฮนรี่ซัง ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสขอให้แวะมาลองชิมกันรับรองจะติดใจแน่นอน
ขอต้อนรับสู่ฮาราจูกุ ผู้คนมากมายนึกว่ามีงานเจดีย์10 งานซ้อนกันอยู่ในซอยนั้น
ต้องเปลี่ยนเป็น walk แล้ว
ฮาราจูกุ นี่ไงรถยาคู รถล็อกล้อเหรอ
เนี่ยครับ นี่คือ
เปิดตี 5:40 ปิด ตีเอ้ย 5:20
ทางเข้าศาลเจ้าเมจิ
ห้ามวิ่งถ้าว่ารอบตั้งมาก็คืออย่างเงี้ย
ใช่
เวลาเราเหลือเฟือเห็นไหม
ไม่เหลือถ้าเกิดจะไปคือ
และสถานที่ที่ไม่มาไม่ได้สำหรับการเที่ยวโตเกียวในครั้งนี้ของพวกเรานั้นก็คือศาลเจ้าเมจิ
จะบอกว่า นี่คือ ป่ากลางเมือง
ถึงจะตั้งอยู่ในย่านที่เต็มไปด้วยผู้คนที่แสนจะคึกคักและวุ่นวายอย่างฮาราจูกุก็ตาม
เมืองลูกป่า
แต่เมื่อเราได้เดินเข้ามาด้านในแล้ว ก็พบกับบรรยากาศที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง โดยต้นไม้สูงใหญ่สีเขียว ไอดิน และกิ่งหญ้าที่ปกคลุมทั่วบริเวณศาลเจ้านั้นทำให้พวกเรารู้สึกผ่อนคลาย และยิ่งใกล้เข้าตัวศาลเจ้าเท่าไหร่ก็รู้สึกได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์แห่งเทพเจ้าสำหรับป่ากลางกรุงโตเกียวแห่งนี้ ขอตัวไปขอพรก่อนเดินทางกลับก่อนนะครับเพื่อนๆ
เล่นน้ำหน่อยไหม เขาไปเล่นน้ำไหม
แม่น้ำ
ไปจอดจีไปเล่นแหละ
ไปเลยเหรอ
เล่นนะอยากล้างมือ จับรถไฟมาสกปรกอ่ะโหโคตรชุย
จริง
โอ้ เข้ามาภายในแล้วนี่ขายเครื่องรางของขลังอีกแล้ว
ห้ามถ่าย
จริงไหมเนี่ย แค่ตรงนี้มั้ง ข้างในคงจะห้าได้ตรงนี้อยู่ได้อยู่มั้ง อะไรอ่ะ อ๋อเซ็ตกี ทำอะไร
ข้อมูลเล็กน้อยสำหรับศาลเจ้าเมจิ ศาลเจ้าชินโตขนาดใหญ่แห่งนี้มีพื้นที่กว่า 700,000 ตารางเมตรเลยทีเดียว สร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 1920 เพื่ออุทิศถวายแด่สมเด็จพระจักรพรรดิเมจิ หลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์นั้น ผู้คนในโตเกียวเรียกร้องให้สร้างศาลเจ้าแห่งนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นที่สักการะพระจักรพรรดิเมจิของพวกเขา และมีต้นไม้ที่ได้รับบริจาคมาจากทั่วประเทศปลูกไว้ที่นี่กว่า 100,000 ต้น เสาโทริอิที่ศาลเจ้าเมจิแห่งนี้ยังเป็นโทริอิที่ทำจากไม้ที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นอีกด้วย
ประตูทางออกอีกด้านหนึ่ง เจอติ อะไรไม่รู้แหละ เท่ โอ้ ดูแต่เดียว มันจะบิดทางไหนเลยกู บิดทางนี้แล้วกันป้ายเก่า เพื่อนเก่า ไอ้นนท์เก่า แล้วก็ตึก ใดๆ ว้าว อ้าว เพื่อนหยุดถ่ายเพื่อนไม่มา พ่อหนุ่มโตเกียวจะนำพาเราไปเที่ยวไหนก็ไม่รู้ เอามองไม่เห็นนี่เอาฝั่งนี้ต้อง เห็นตึก ตึกโป๊ะเฮ้ โห อย่างเท่เลย
ครับ
พ่อหนุ่มโตเกียว พ่อหนุ่ม
เฮ้ย
ช่างแม่งกูเหนื่อยอยากวิ่งมาทำไมไม่รู้
ได้ไนกี้คู่หนึ่ง มาอีกอะ
ชิบูย่ามาทุกวัน ชิบูย่าใกล้ใกล้แค่บ้านใกล้ ใกล้แค่โรงแรมบาร์บอ
ซ้าย
อะไรอยู่โรงแรมยังไม่ไปบ่อยเท่านี้เลย ช้อปปิ้งเสร็จแล้วได้รองเท้าหนึ่งคู่ อ้าวน้องแมวหายแล้วเมื่อกี้จะถ่ายน้องแมวซะหน่อย แมวหายตลอดเลย ข้ามแยกชินจูกุ
งอนมาเต็มเลย
เฮ้ย โอ้โหมีแบงค์มีเหรียญเพียบ
เหรียญได้พี่
เอ๊แมวไม่มา แมวไม่มา
ตู้ฝากเหรียญ
รีวิวตู้ฝากของขาย 100 เยน
ตู้ฝากของ และนี่คือถังขยะที่เราหามานาน
เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากดีใจทุกครั้งที่เห็นมัน
สุดยอดไปเลย
มาไวเหลือเกิน
เก้าอี้หมุนได้อ่ะ บายบายยัง
โอเคสุดยอดมากทริปนี้ no วางแผน no plan
บายบายยัง บายบายยัง
bye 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 Japan bye bye
I love Japan
บายบาย Japan ยัง
See you Switzerland.
เออ เฮ้ย no it's back.
พวกคุณนะแบกแต่ข้าพเจ้าไม่แบก
It's back Japan.
อ๋อ yeah.
No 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 speak it's back นะ
And the next time weจะเล็กฮักกูเนี่ย
ไป and you make money.
Yeah. Balloon 0% 10 months นะ
สำคัญเลย you make money. เคเซไลบายบาย Japan.
Bye bye Japan.
浪花節だね、まったく。
ก็นั่นแหละครับ เที่ยวญี่ปุ่นในแบบของพวกเรา ตั้งใจจะไปโน่นไปนี่ หาข้อมูลกันไปเยอะมาก แต่พอเอาเข้าจริงๆ ก็ไปไม่หมดอย่างที่ตั้งใจไว้ เพราะใช้เวลาอยู่กับแต่ละที่นานเหลือเกิน ประทับใจในทุกสถานที่ที่พวกเราไปจริงๆครับ อาจจะทุลักทุเลบ้าง ทั้งฝนทั้งหนาว ทั้งหิมะ แต่ก็ได้ครบทุกบรรยากาศที่พวกเราจะไม่มีวันลืม โอกาสหน้าฟ้าใหม่แล้วเจอกันอีกครั้งนะเจแปน หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ และได้ข้อมูลจากการเที่ยวมั่วๆด้วยตัวเองอย่างพวกเราไปไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่คอยติดตามและรับชมเรามาถึงตรงนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องไปปะล่ะของพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับการเดินทางที่ยังไม่จบไม่สิ้นของพวกเรา บาย
ภาษาก็จะเป็นอะไร Korea
โคคาโคล่าเป็นตัวเค
โอเค นี่ภาษา Chinese Mandarin จะเป็นแบบนี้ ส่วน Korea จะเป็นแบบนี้ครับ นี่
Golden Design
Golden Design แสดงว่า บ้านเราก็จะประมาณนี้
นี่ Japan
อันนี้ Japan
ไหนดูอาราบิกดิ
Arabic เป็นแบบนี้นะจ๊ะ
นี่อะไรอัมฮาริก
Amharic ดู
แล้วก็บังกลาเทศ
บังกลาเทศ and
แล้วก็ไทย
Thailand
โอ้
โอ้ย
มีโหด้วย
สุดยอดเลย นี่คือโอ้ สาย รับปี เจแปน ครับไป